ก่อนหน้านี้ทางค่าย Be On Cloud มีการแบบปล่อย Official Poster แบบของจริง Original และของในในเวอร์ชั่นของประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ล่าสุดเมื่อช่วงประมาณวันเสาร์แบบเย็นๆค่ำๆที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปล่อย trailer หนังเรื่องแมนสรวงออกมาให้ได้ดูกันสักทีหลังจากที่แบบแฟนคลับรอกันมานานมากว่าแบบจะเป็นอะไรยังไง เพราะว่าตอนนั้นแบบแฟนคลับคือยังไม่มีใครรู้พล็อตเรื่องเลยนะ รู้แต่ว่า
จริง
ชื่อเรื่องแมนสรวงนะ แต่อะไรยังไงเราไม่รู้นะคะ
อืม
นี่คือภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ น้องบาสอันนี้อย่างที่เห็นเลย ซึ่งหลังปล่อยออกมานี่บอกเลยว่าเป็น trailer ที่แบบโหดูแล้วขนลุกมากเลยนะ ตอนที่เต้าเห็นครั้งแรกแบบหูภาพ
หนาว
โอ้แหม เนี่ยเราอะทำ shot feel ใช่ก็หนาวด้วยแบบอุ้ยแบบอุ้ยตายแล้วเห็นผู้ชายแล้วหนาวเลย หยอกหยอกแต่จริงๆคือจะบอกว่าขนลุกเพราะว่าเฮ้ยภาพสวยมากพี่ทันคือแบบ
<laughs> อื ม ๆ ๆ ๆ
คือถ้าเกิดใครเคยดู KinnPorsche ซีรีส์อ่ะจะบอกว่าเนี่ยแหละคือสไตล์ของ Be On Cloud ภาพจะมีความแบบเข้มๆมีความแบบปีมีความแบบ
เออ
art เล่นแสงสีเสียงมาหมดเลยแล้วแบบฉากที่เราเห็นในในเรื่องของแมนสรวงอะค่ะแมนสรวงเป็นชื่อสถานที่
จ้ะ อืม
ที่หนึ่งที่แบบว่า คนในสมัยก่อนแบบมาพบปะสังสรรค์กันมาคุยเรื่องงานนี้ที่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ซึ่งฉากในแมนสรวงอะ ก่อนหน้านี้พี่ปอนเคยพูดว่าเขาเซตโรงถ่ายขึ้นมาสร้างโรงถ่ายขึ้นมาเองนั้นเรียกว่าใช้งบสูงมาก แล้วคืออย่างที่เห็นคือเราได้เห็นอาโปในมาดของตัวพระที่ต้องเอ่อแสดงการรำซึ่งน้องอะไปเรียนมานานมาก คือรู้แบบโหแค่เห็นตั้งวงก็คือรู้แล้วว่าตั้งวงสวยมาก
อืม
แล้วคือไปอ่านแบบคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าโหรำสวยมากเลยนะเนี่ยจนคนที่แบบว่ามาจากสายรำจริงๆยังชมเลยบอกโหนี่น่าจะซ้อมหนักจริงๆเพราะว่าสวยจริงๆรูปองค์ทรงเครื่องของอาโปคือมาเต็มมากยิ่งมาในชุดไทยแบบเต็มยศคือดีจริงๆส่วนพี่ไม้ก็มาในมาดของมือตีตะโพนต้องบอกว่าในเรื่องอะดูแบบเหมือนจะเป็นมือตีตะโพนธรรมดาแต่เราคิดว่าไม่เพราะว่า
อืม อืม
spoil เออจะพูดไง trailer ตัวนี้คือมีความหลอกอยู่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่เห็น
เออ <chuckles>
เพราะว่าค่ายนี้เขาชอบแบบสับขาหลอกเก่งมากตลบหลังเราเก่งมากเรื่องในเรื่องเนื้อหาเนี่ยเราเดากันยากมากเลยก็คือนอกจากนี้เรายังได้เห็นบทบาทของน้องบาสแล้วก็พี่ต๋องในตัวอย่างนี้ด้วยซึ่งคิดว่าแฟนคลับน่าจะคิดถึงมากเพราะเขาก่อนหน้านี้เขามีการประกาศโปรเจกต์ไว้นานมากตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วแบบ
อืม
KinnPorsche เอ่อตอนช่วง World Tour ในที่สุดก็ได้เห็นตัวเต็มแล้วก็ดีใจกับ ทุกคนด้วยที่จะได้ดูกันสักทีนะคะแล้วแน่นอนพอหลังปล่อยออกมานะคะ แฮชแท็ก ManSuangOfficialTrailer ก็พุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยนะวันที่เขาแบบปล่อยออกมา
จ้ะ
เรียกแบบว้าวกันสุดๆเลยนะคะก็แฟนคลับ เตรียมไปไขประตูเปิดความลับของแดนแมนแมนสรวงด้วยกันนะคะ วันที่
เออ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ เดี๋ยวมารอดูพร้อมๆกัน เพราะเชื่อว่า เขา ยังปล่อยมาไม่หมดสำหรับ ในส่วนของแมนสรวงคิดว่าเดี๋ยวต้องมีโปสเตอร์หรือมีอย่างอื่นปล่อยออกมาอีก เรียกว่าน่าจะได้เดินเกมกันแบบเต็มกำลังแหละ เพราะแฟนคลับคิดถึงผลงานการแสดงของหนุ่มๆกันแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากให้กำลังใจด้วย เพราะเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้ดี เพราะว่าเขามีการแบบไปทั้งเมืองคานมีทั้งไปปักกิ่งนะคะเทศกาลหนัง
อืม จ้ะ
คิดว่าเดี๋ยวจะมีไปที่อื่นอีก เดี๋ยวต้องรอแบบทางค่ายแบบค่อยๆ ปล่อยออกมา ยังไงก็ฝากติดตามของน้องๆกันด้วยนะ เพราะแบบเฮ้ยเราว่าน่าสนใจมาก
Okay.
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะ รับรองว่าดีเออ
ดี <laughs>